ALTIS หนึ่งจุดแปด GR Sport ปี สิบเก้าจดยี่สิบ นะคะ คันนี้ได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน Option จัดมาให้ครบๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่นแปดพัน โลเท่านั้นเองลูกค้าขาสภาพเดิมๆสวยๆเลยนะ ใครได้ไปบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่น เท่านั้น รายได้ สอง เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถสวยๆแบบนี้ได้เลยนะคะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานสภาพสวยพร้อมใช้เลยนะ ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ ลูกค้ารับชมรายละเอียดกันให้จบคลิปนะ รีวิวให้เห็นทุกซอกทุกมุมบอกเลยว่าได้ไป คุ้มค่าคุ้มราคาไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ นัดมีรถสวยๆน่าใช้หนึ่งคัน มานำเสนอให้ได้ชมกัน ได้ชุดแต่งรอบคันจากโรงงาน Option จัดมาให้ครบๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นตัว ALTIS หนึ่งจุดแปด GR Sport ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ รถมือเดียวสภาพสวยๆเลยนะคะ เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่นแปดพัน โลเท่านั้นเองนะ ราคาค่าตัว ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ฟรีดาวน์ได้ด้วยผ่อน หมื่น เท่านั้นนะ ใครที่สนใจมองหารถวิใช้งานอยู่แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ต่างจังหวัดเรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่เลยนะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ผ่อนได้สูงสุดถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลย ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะ รีบทักรีบโทรรีบติดต่อหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะ เป็นโฉม All New เรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงล่าง TNGA นะ บอกเลยว่าตัวนี้นะคะ ขับนุ่มนั่งสบายเกาะถนนแน่นนะคะ ลูกค้าเป็นช่วงล่างตัวเดียวกับรถแคมรี่เลยนะ บอกเลยว่าห้ามพลาด ป้ายทะเบียนได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ เก้ากไก่ผพึ่งเจ็ดหนึ่งสอง กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ รถสีดำเดิมโรงงานไม่มีการกลับสีเปลี่ยนสีนะคะ โครงสร้างเดิมๆทั้งคันการันตีให้เลย ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ แล้วก็ของเรานะมีบริการตรวจเช็คสภาพรถให้ฟรีด้วยนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ มีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจเช็คสภาพรถให้นะคะ มีใบเซอร์ออกการันตีให้นะ ถ้าตรวจเจอว่ารถเรามีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ ได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วมาพร้อมกับไฟ daytime โคมไฟเดิมไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ มีไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วด้วย มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ ชุดแต่งแท้จากโรงงานแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลย ตัวล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะ น็อตห้ารูโลโก้ตรงกลาง ยางขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ยางปี ยี่สิบสาม ใช้งานได้ยาวๆเลยนะ ได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อด้วยนะคะ สภาพสวยๆเลยลูกค้าขา ใครสนใจห้ามพลาดนะ ห้า แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไมล์ เจ็ดหมื่นแปดพัน โลนะลูกค้า สภาพสวยๆเลยคุ้มค่าแน่นอนได้กระจกเดิมทุกบานด้วยนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างมือจับประตูสี่ด้าน เป็นแบบโครเมียมนะคะ กุญแจได้เป็นกุญแจรีโมทระบบ Smart Entry นะคะ ล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูเลย เดี๋ยวเรามาดูออปชั่นภายในของตัวรถกันนะคะ ภายในของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าคุมโทนสีดำนะคะ ลูกค้ามือจับประตูด้านในเป็นสีเทาระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้สีบานที่วางแก้วน้ำขวดน้ำแผงประตูมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟหน้าก็เปิดสูงต่ำได้พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้ มี Paddle Shift มาให้ด้วยนะคะ ลูกค้าเลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่นแปดพัน โลเท่านั้นเองนะ ประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เข้านัดหมายเช็คระยะศูนย์ Toyota ตลอดนะ ลูกค้านี้นัดรอบถัดไปเนี่ยเดือนสิงหานะคะ คือเดือนนี้ลูกค้าเข้าศูนย์ต่อได้เลยนะ ถ้าออกรถไปนะคะ สภาพสวยมากๆนะ ในส่วนของรายละเอียดของรถคันนี้นะคะ ออปชันก็ได้มาครบๆเลยนะคะ ได้จอ Android ติดตั้งให้จากโรงงานนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แอร์นะคะ ก็ได้เป็น แอร์ Auto เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้นะ กล้องถอยมีมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ แถมมีกล้องบันทึกหน้ารถติดมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้าตัวกล้องบันทึกหน้านะคะ สภาพสวยๆเลยนะ ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอน เกียร์ออโต้ ขับขี่ใช้งานง่ายๆนะคะ แอร์แบ็กเจ็ดใบ ระบบการลื่นไถลมีมาให้ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยติดต่อหานัดโดยตรงได้เลยนะคะ ส่วนตัวเบาะของรถคันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยสีแดงเลือดหมูนะคะ เบาะนะคะ ไม่มีฉีกไม่มีขาดเป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะ หัวน็อตซอกประตูเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ ลูกค้ารับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอน ใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดอย่าลืมไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่เลยนะ ลูกค้าใครสนใจก็ติดต่อหานัดได้เลยนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างนั่งสบาย มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้ากระเป๋าจิงโจ้สองฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้ เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ ลูกค้าแล้วก็ตัวนี้นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดแปด เนี่ยสามารถพับเบาะด้านหลังได้ด้วยนะ เขาจะมีปุ่มล็อกนะคะ กดตรงเนี้ยพับเบาะได้เลยนะ ลูกค้าเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระได้นะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนใครสนใจหารถสวยๆไว้ใช้งานอยู่แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ เป็นตัว ALTIS หนึ่งจุดแปด GR Sport ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน สปอยเลอร์ติดตั้งให้จากโรงงานนะคะ ไฟท้ายของรถเป็นแบบ แอล อี ดี โคมไฟเดิมไม่มีรอยแตกรอยร้าวไฟทับทิมติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว เซ็นเซอร์กันชนด้านหลังมีมาให้ สอง จุดนะคะ ลูกค้า โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียม กระจกหลังก็ติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อย ไฟเบรกดวงที่สาม มีให้เห็นชัดเจนเลยนะคะ มาดูบอดี้ด้านหลังกันบ้างนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้กว้างๆกันเลย บรรจุเก็บใส่สัมภาระได้เยอะเลยนะคะ ไฟท้ายเดิมจากโรงงานไม่มีรอยแตกรอยร้าวตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนเลย หัวน็อตฝากระโปรงด้านหลังนะคะ สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะ ส่วนบอดี้ด้านหลังนะคะ ลูกค้าตัวคานตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อเม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนนะคะ บอดี้ด้านล่างของรถนะคะ เดิมๆเลยล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบ ไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินหรือว่ารอยเชื่อมรอยต่อนะ บอกเลยว่าได้ไป คุ้มค่าแน่นอนใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ติดต่อหานัดโดยตรงได้เลย เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคัน ดันทุกเคสนะลูกค้า คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ Option ครบครบชุดแต่งรอบคันนะลูกค้า ไมล์น้อยด้วยนะคะ เจ็ดหมื่นแปดพัน โลนะ ประวัติศูนย์นะคะคันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะ ภายในไม่มีรอยถลอกหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ แผ่นเพจของรถมีติดให้เห็นชัดเจน เลขเครื่องเลขหางตรงนะคะ รถปี สิบเก้า ปลายปีจดยี่สิบ นะคะ คันนี้หัวน็อตซอกประตูไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะลูกค้า คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ ได้กระจกเดิมทุกบานด้วยนะ โลโก้ Toyota มีติดให้เห็นชัดเจนนะคะ สภาพสวยๆพร้อมใช้ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ ขนาด สี่ สูบ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า เติมได้เลยนะคะ ต้องบอกเลยนะว่าเครื่องยนต์ของ Toyota นะคะ อึดถึกทน อะไหล่หาง่าย ค่า maintenance ถูกด้วยนะคะ ภา ภายในห้องเครื่องยนต์เนี่ยก็คือเดิมๆเลย ไม่มีน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ ซีลเดิมจากโรงงานหัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ บาร์โค้ดมีเห็นชัดเจนเลยนะคะ ซีลหน้าห้องเครื่องสีเดียวกับตัวรถ อันนี้ก็คือเดิมๆจากโรงงานนะลูกค้า หัวน็อตแก้มด้านในไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ คานตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อไฟหน้านะคะ เดิมโลโก้มีเห็นชัดเจนเลยนะ สภาพสวยๆนะคะ รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนใช้งานได้ยาวๆนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ ตาปั๊มฝากระโปรงมีเห็นชัดเจน ฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่ สติกเกอร์คำเตือน สติกเกอร์มอกติดครบเลยนะคะ ซีลฝากระโปรงตรงๆ ไม่มีรอยย่นไม่มีรอยซ่อมนะลูกค้าสภาพสวยๆเลย รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ใครสนใจ หารถไว้ใช้งานอยู่แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ALTIS หนึ่งจุดแปด GR Sport ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะคะ รถมือเดียวสภาพสวยๆนะลูกค้า ไมล์ เจ็ดหมื่นแปดพัน โล Option ล้วนๆเลยนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน Option ครบนะลูกค้าแนะนำเลยนะคะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่น เท่านั้นนะคะ รายได้ สอง เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถสวยๆแบบนี้ได้เลยนะ ใครสนใจก็รีบติดต่อมาด่วนๆได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ